30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลาง
น้อยที่สุด
25
37 ครับ
28 ครับ
22
คือตัวนี้จะตัวสีขาวผมจะตัวสีดำ
ทางลมทิศทางแสงทิศทางน้ำ
อธิบายได้ไหม
อธิบายได้ค่ะ
คุณเจอผมแน่วันนี้
โอเคไป
ขอให้วันนี้ได้ปิ้งไก่กลับไปฝากคนในหมู่บ้านด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ พร้อมนะ3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่เอาใช่ไหม จะเอาไหม เอาค่ะ ยื่นมือเข้ามา จะเอาหรือไม่เอาขอร้องเจ้าค่ะ เอามา เอามือเข้ามา
Okay. Yeah.
ขาสั่น
สลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่